Victor ตัวนี้ทำสีพิเศษไม่ใช่สีเดิมนะครับทำเป็นสีดำเงา Glossy Black เข้ามาเปิดปิดไฟตัดหมอกเป็นแบบอัตโนมัติตามวงเลี้ยวด้วยซีรีส์ยางก็ได้อยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ที่ใช้ซีรีส์ยางตัวนี้นะครับเพราะว่าพอใส่แล้วหน้ายางกับความสูงเนี่ยมันจะเข้ากับตัวซุ้มล้อพอดีไฟท้าย Signature แอล อี ดี ทำการ wrap เก็บเป็นสีชาเพิ่มเติมเพื่อให้มีความเข้มความดุดันอย่างที่เห็นแบบนี้เปิดผ่านรีโมทได้กดผ่านด้านหลังได้มี kick sensor มีปุ่มเปิดปิดทางด้านท้ายพร้อมกับระบบ Jam Protection นั่นเองรถเจ็ดที่นั่งถ้าไม่ได้ใช้นะสำหรับตัว Ford Everest เราก็พับเก็บเข้าไปเปลี่ยนท่อใหม่เป็นตัว เอช เค เอส ปลายคู่ออกด้านข้างนะเปลี่ยนทั้งเส้นเปลี่ยนยกเส้นนะครับตัวปลายเป็น Kevlar เรื่องของพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแปดทิศทางจอกลางจะถูกอัปเกรดจากชุดแพ็กเกจเป็นสิบสองนิ้วนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนครับต้อนรับสู่ Ford by GT กับตะวันวันนี้อยู่กันนอกสถานที่เลยนะมาส่งรถลูกค้าเสร็จแล้วก็ทำรีวิวไปเลยเรียกว่างานด่วนมากคันนี้เป็นรถของพี่เต๋านะครับ เอฟ ซี ที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองกับรุ่น Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจ B ราคา หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทคันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ Lightning Blue แล้วก็มีการแต่งในเรื่องของชุด Victor วี ทู ทำสีพิเศษใส่กระจังหน้าตัว Mad Max เข้าไปไฟสิวด้านหน้าสีขาวนั่นเองนะสำหรับคันนี้ Everest Sport นะครับเครื่องยนต์เนี่ยจะได้เป็นอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้านิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติหกสปีดที่สามารถเปลี่ยนเป็นโหมดตัว M กดบวกลบที่หัวเกียร์เล่นเกียร์ได้นั่นเองนะครับก็จะเหมือนกับเกียร์ธรรมดาอีกฟังก์ชันหนึ่งทำให้ขึ้นเขาและลงเขาได้สะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นป้องกันอาการเบรกแตกนั่นเองนะในส่วนของไฟหน้าที่มีการเพิ่มแพ็กเกจไปแล้วก็จะได้เรื่องของระบบ Auto High Beam คือระบบเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติเพิ่มเติมมาด้วยนะครับตัวรถเดิมของเขามีระบบเปิดปิดไฟหน้าอยู่แล้วแล้วก็เพิ่มระบบเปิดปิดไฟสูงต่ำเข้ามา Daytime Running Light มีให้ครบหมดกระจังหน้าตัวนี้ก็จะมีไฟหรี่สี่เหลี่ยมให้อีกฝั่งละสองข้างนะครับไฟสิวสีขาวสามจุดตัวอักษร Everest ที่เห็นอยู่บนฝากระโปรงนี้มาจากโรงงานเลยนะส่วนด้านล่างของตัวรถก็จะเป็นการติดตั้งชุดสเกิร์ตของ Victor เข้าไป Victor ตัวนี้ทำสีพิเศษไม่ใช่สีเดิมนะครับทำเป็นสีดำเงา Glossy Black เข้ามาแบบนี้นะแล้วก็ตัวอักษรคำว่า Victor เป็นสีเทานะครับเพื่อให้ตัดแล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นแต่งทรงนี้แล้วบอกเลยว่ารถตัวจริงดูหล่อแล้วก็บึกบึนมากๆเลยนะครับไฟตัดหมอกคันนี้มีให้อยู่แล้วเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ระบบเปิดปิดไฟตัดหมอกเป็นแบบอัตโนมัติตามวงเลี้ยวด้วยเลี้ยวขวาไฟตัดหมอกฝั่งขวาติดเลี้ยวซ้ายไฟตัดหมอกฝั่งซ้ายติดถ้าอยากติดทั้งสองดวงก็กดปุ่มเปิดในตัวรถนั่นเอง เซ็นเซอร์ด้านหน้าตัวรถตัวนี้นะครับไม่ใช่เป็นแค่เซ็นเซอร์กะระยะอย่างเดียวเพราะว่าเพิ่มแพ็กเกจมาแล้วจะได้ระบบตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนการชนด้านหน้าแล้วก็ระบบช่วยเบรกขณะที่จะเกิดการชนด้านหน้านะครับพร้อมระบบเขาเรียกว่าเพิ่มกำลังในการหักหลบ สิ่งที่จะปะทะด้านหน้านั่นเองมันจะช่วยเสริมแรงที่พวงมาลัยตัว power ไฟฟ้าเพิ่มเข้าไปนี่คือแพ็กเกจที่เพิ่มแล้วก็ได้มาบวกกับระบบ Adaptive Cruise Control มีกล่องเรดาร์มีกล้องด้านหน้ากระจกนะครับก็จะทำให้การขับขี่รักษาความเร็วเป็นแบบแปรผันนั่นเองสามารถเร่งให้เหยียบเบรกให้ต่างๆนะครับพร้อมระบบรักษาระยะห่างปรับได้ที่พวงมาลัยมีระบบ Lane Keep ด้วยนะครับ Lane Keeping Auto Centering คุมรถอยู่กลางเลนนะครับระบบ Road Edge Detection หรือระบบจับทางรถที่เป็นทางชนบทไม่ว่าจะเป็นคันดินคันนาป่าอ้อยป่าข้าวโพดต่างๆก็สามารถจะจับเป็นเส้นเลนได้สำหรับรถคันนี้ Next Generation นั่นเองนะอ่ะฟังก์ชันด้านหน้าครบกันไปแล้วนะครับต่อไปมาดูชุดแต่งด้านข้างกันบ้างคันนี้นะชุดวิกเตอร์ คิ้วล้อก็ใส่เป็นคิ้วล้อแบบหยักสีดำเงาเข้าไปนะครับติดตั้งไปเสร็จแล้วก็เปลี่ยนล้อใหม่ให้มันดุให้มันเข้มขึ้นก็ใช้เป็นลายตัวนี้นะของแวมไพร์สีดำเงานะครับแล้วก็ตัวยางเป็นโตโย Open กันที่ อาร์ ทรี ซีรีส์ยางก็ได้อยู่ที่ สอง หก ห้า ห้า ศูนย์ อาร์ ยี่สิบ ที่ใช้ซีรีส์ยางตัวนี้นะครับเพราะว่าพอใส่แล้วหน้ายางกับความสูงเนี่ยมันจะเข้ากับตัวซุ้มล้อพอดีกำลังสวยกำลังดีหน้ายางมีความนิ่มนวลในการใช้งานเสียงรบกวนน้อยนะครับสำหรับตัวยางโตโยไทแล้วก็ที่เห็นซ่อนอยู่ข้างในเป็นเบรก Brembo ยี่สิบ แซด นะจานหน้า สี่หนึ่งศูนย์ เลยใหญ่ๆนะแทบจะเต็มจานอยู่แล้วนะครับแล้วก็จานหลัง สี่ร้อย นะจัดไปเบรกเป็น หก pot ตัว hub เป็นสีทองส่วนเบรกหลังเป็น สี่ pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับเรียกว่าอัปเกรดเต็มๆนะสำหรับเซตนี้นะครับเพิ่มสมรรถนะในการใช้งานเบรกและถนนย่นถนนยู่ก็ต้องเป็น Brembo ยี่สิบ แซด ตัวนี้ครับการแต่งหล่ออื่นๆเพื่อให้รับกับตัวรถที่เห็นแบบนี้ก็คือกระจกเดิมของเขาเป็นสีดำเงามือเปิดเป็นสีดำเงาเราก็เก็บในเรื่องของ wrap ครึ่งคันเข้าไปครับถ้าเป็น wrap ครึ่งคันสีดำเงาทั้งหมดเข้ากับตัวราวหลังคาที่เป็นสีดำเช่นกันนะครับมองภาพโดยรวมก็จะเห็นรถที่มีสไตล์ดุดันสีน้ำเงินคุมโทนด้วยสีดำนั่นเองนะครับอย่างที่เห็นแบบนี้ส่วนของมือเปิดก็ใส่ตัวเบ้ารองมือเปิดสีดำเงาเพิ่มเติมเข้าไปนี่คือสไตล์การตกแต่งนะด้านหน้าและก็ด้านข้างครับต่อไปมาดูด้านหลังกันบ้างว่าเราทำอะไรกับตัวรถครับในส่วนของด้านหลังตัวรถนะตัวสปอยเลอร์ก็ wrap เป็นสีดำเงาอย่างที่บอก wrap ครึ่งคันยาวมาถึงสปอยเลอร์เลยไฟท้าย Signature แอล อี ดี ทำการ wrap เก็บเป็นสีชาเพิ่มเติมเพื่อให้มีความเข้มความดุดันอย่างที่เห็นแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวครอบไฟท้ายสีดำเงาตัวไฟ Signature แอล อี ดี เนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี Full Set เลยนะไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยทุกอย่างเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับกล้องมองหลังกล้อง สามหกศูนย์ เรื่องของฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับสามารถเป็น hands-free ก็คือกดเปิดผ่านรีโมทได้กดผ่านด้านหลังได้มี kick sensor มีปุ่มเปิดปิดทางด้านท้ายพร้อมกับระบบ Jam Protection นั่นเองนะนี่คือระบบฝาท้ายที่ให้มาครบเซตไม่ต้องมีเพิ่มอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับระบบ hands-free ทุกอย่างที่ใช้ก็ใส่เข้าไป เรื่องของความสะดวกสบายภายในความอเนกประสงค์ก็ให้ดูในตัวรถนั่นเองนะครับรถเจ็ดที่นั่งถ้าไม่ได้ใช้นะสำหรับตัว Ford Everest เราก็พับเก็บเข้าไปแบบนี้นะครับมันก็จะได้พื้นที่สัมภาระที่ เยอะมากขึ้นขนของต่างๆท่องเที่ยวต่างๆได้มากมายแน่นอนสำหรับเรียกว่าความใหญ่ความกว้างขวางของ Everest Next Gen ตัว Sport ตัวนี้นะครับภายในของเขาก็จะเป็นสีดำนะเบาะสีดำเดินด้วยด้ายสีดำเบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะครับส่วนผ้าหลังคาเป็นสีเบจอย่างที่เห็นอันนี้คือภายในของตัวรถนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่จัดมาให้มาดูชุดแต่งตรงท้ายแล้วนะตัวนี้ท้ายด้านล่างใส่เป็นสเกิร์ตวิกเตอร์นั่นเองนะครับใส่สเกิร์ตวิกเตอร์เข้าไปแล้วก็เรื่องของปลายท่อที่เป็นโครเมียมเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาสีดำเงาให้หมดเลยนะเพื่อให้ท้ายมันดูดุที่ต้องทำปลายท่อเป็นสีดำปลายท่อเป็นสีดำด้านเนี่ยเพราะว่าเราเปลี่ยนท่อใหม่นั่นเองพี่เต๋านะครับเปลี่ยนท่อใหม่เป็นตัว เอช เค เอส ปลายคู่ออกด้านข้างนะเปลี่ยนทั้งเส้นเปลี่ยนยกเส้นนะครับตัวปลายเป็น Kevlar นะจัดไปแบบนี้ได้เสียงที่นุ่มเสียงที่เพราะมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้กำลังประสิทธิภาพของแรงม้าเพิ่มขึ้นอีกสองแรงม้านั่นเองนะครับจาก เอช เค เอส จัดไปหล่อๆแบบนี้เลยนะรอบคันรู้แล้วนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังเมื่อกี้เพิ่มเติมให้หน่อยเซ็นเซอร์ด้านหลังมันเตือนถอยจอดแน่นอนมี Rear Cross Traffic Alert มีระบบ Blind Spot มีระบบช่วยเบรกขณะถอยหลังนะครับถ้าถอยหลังไปแล้วเราเผลอเราเหม่อนะมันจะช่วยเบรกให้นะครับแต่ต้องเป็นแบบรถไหลๆนะไม่ได้กดคันเร่งเข้ามาอย่างนั้นนะเบรกไม่อยู่แน่นอนนะครับที่ฟังก์ชันที่มีให้จากทางท้ายตัวรถนั่นเองนะดูภายในกันบ้างนะครับจากผู้โดยสารตอนหลังก่อน นะครับ แถวสองเบาะแถวสองของเขาจะเป็นสีดำอย่างที่เห็นแบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องของแอร์สามารถปรับที่ตอนด้านหลังได้นะเป็นสวิตช์ที่ไม่ใช้หมุนเอานะครับแล้วก็จุดชาร์จก็จะมีจุดชาร์จที่เป็น Type C Type A ให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของแอร์จะเป็นแอร์แบบราวหลังคาอยู่ด้านบนนะอยู่บนเพดานนะครับเรียกว่าเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับทั้งคันรถดีไซน์เป็นสีดำจุดต่อไปนะครับภายในตัวรถด้านหน้า ดีไซน์เป็น soft touch ทั้งหมด เป็นผ้าหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีดำนะครับกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าทั้งหมดแล้วก็เรื่องของพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแปดทิศทางสวิตช์เป็น push start ไฟหน้าอัตโนมัติอยู่แล้วมี auto high beam ให้สามารถปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้าได้อีกสี่ระดับนะปุ่มเปิดปิดไฟตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังเรียกว่าครบครันที่วางแก้วสองจุดนะครับแล้วก็ในเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นแปดนิ้วหน้าจอ ที เอฟ ที จอสีส่วนหน้าจอกลางจะถูกอัปเกรดจากชุดแพ็กเกจเป็นสิบสองนิ้วนะครับรองรับ Sync โฟร์ เอ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายนั่นเองนะครับในเรื่องของจุดชาร์จจุดชาร์จ Wireless Type C Type A มีให้ครบทั้งหมดตัวเกียร์อัตโนมัติหก สปีดมีโหมดตัว M นะเพิ่มบวกลบเรื่องของเกียร์ผ่านหัวเกียร์ได้นะใช้ลงเขาใช้ขึ้นเขาสนุกสนานมากขึ้นเบรกมือไฟฟ้ามีให้ระบบช่วยขับขี่โหมดขับขี่อีกสี่โหมดโหมดประหยัดโหมดธรรมดานะครับโหมดลากพ่วงแล้วก็โหมดถนนลื่นให้ได้เลือกใช้งานกันครบๆนะเรื่องของ อื่นๆอีกนิดหน่อยเรื่องของกล้องอ่าเรื่องของกระจกมองหลังตัดแสงออโต้มีให้นะครับสำหรับคันนี้ Everest Sport บวกแพ็กเกจแล้วก็เรื่องของ Airbag อีกเจ็ดลูกก็ให้มาเหมือนกันนะครับ จบไปรถรอๆนะครับ เอฟ ซี เชียงใหม่พี่เต๋า สำหรับใครที่แวะมาที่เชียงใหม่นะครับก็เชฟเต๋าไทยโค้ชนะครับแล้วก็มีค่ายมวยด้วยนะมีตัวเขาเรียกว่ามีสปา มี massage ด้วยนะครับก็แวะเข้ามาได้นะครับสำหรับ พี พี เอฟ ซี ที่มาเที่ยวเชียงใหม่ก็มาอุดหนุนกับพี่เต๋าได้นะครับสำหรับวันนี้ก่อนที่จะจบไปนะครับพี่ๆที่สนใจอยากซื้อรถนะสนใจรถ เอเวอเรสต์ทุกรุ่นเลยโทรหากอล์ฟได้ครับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ ก็อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับทีมชุมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยสี่ปีซ้อนแล้วนะครับยังไงก็ดูถึงตอนนี้ยังไม่ได้กดติดตามช่องของก๊อฟนะครับกดติดตามช่องก๊อฟไปด้วยกดกระดิ่งกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปของรถแต่งหล่อๆแบบนี้นะอีกหนึ่งตัวอย่างที่มีให้ดูกันตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Are you ready?